คือแพทรู้จักเขาจากใน TikTok รีวิวของเขาเยอะมาก เยอะจนแพทเนี่ยทักไปหาเขา
ขอดูหน่อยอ่า
บอกว่าอยากจะลองใช้เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูส่งให้ก่อน ห้า กระปุก แล้วถ้าพี่แพทชอบเนี่ยพี่แพทค่อยสั่งต่อ หลังจากนั้นแพทสั่งต่อ ถ้าอย่างนั้นพี่แพทช่วยมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วพูดให้หนูหน่อยได้ไหมว่าทำไมพี่แพทถึงชอบ
อ่า
พี่หนุ่มครีมของเขาเนี่ยกระปุกใหญ่ๆอย่างเงี้ยห้าร้อยเก้าสิบ พี่หนุ่มรู้สึกไหมว่ามันไม่เหนียว
ไม่เหนียว
นอกจากกลิ่นที่มีความหอมละมุนกำลังดี ทาทิ้งไว้แป๊บเดียวมันจะซึมแล้วก็เข้าสู่ผิวของเราได้เลยนะคะ
จะบอกว่ามันซึมเลย
ค่ะ
นี่แห้งแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อกี้
แห้งแล้ว
ใส่ไปเยอะเนี่ยแห้งแล้วจริงๆ
นี่
เนี่ยแห้งแล้วจริงๆ
เอาเป็นว่าวันนี้เราไม่มานั่งพูดเฉยๆอย่างที่บอกว่าจากราคาปกติในกระปุกหนึ่งคือห้าร้อยเก้าสิบ
อืม ครับ
วันนี้ถ้าใครสั่งนะณตอนนี้นะห้ากระปุก จากปกติที่คุณจะต้องจ่ายคือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ไม่ต้องจ่ายแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่เป็นแบบว่าใช้เราชอบ แล้วอยากเป็นตัวแทนกับเรามานานแล้ว วันนี้แพทมีโปร สิบ กระปุก
ครับ
ปกติ สิบ กระปุกเนี่ยจะอยู่ที่ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้แพทให้จ่ายแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
บ้า
พี่หนุ่มลดเยอะมาก แพทจะบอกว่ามีคนใกล้ตัวแพทอยากเป็นตัวแทน Episode Secret ตัวนี้มาก แพทก็เลยเออถ้าอย่างนั้นเราทำโปร สิบ กระปุก หนึ่ง คุณได้ของไปใช้ด้วย สอง เลยคือราคาเนี่ยจาก ห้าพันเก้าร้อย เหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่านั้น